วันนี้คนสวยพร้อมกับหวยสองตัวและสามตัว
อืมวันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะคะ
วันนี้วันที่เจ็ด
วันนี้วันที่เจ็ด
เจ็ดมาไหมปีนี้เจ็ดมาไหมอาจารย์
ปีนี้เจ็ดมาเป็นปีสุดท้ายค่ะอาจารย์
อ๋อมาอีกเหรอมาทั้งปีเลยไหม
มาทั้งปีสิครับปีปีนี้เป็นปีของพญานาคเป็นปีสุดท้ายค่ะอาจารย์ค่ะ นั่นแน่
อืม
นั่นน่ะ หัวหัวหัว
อาจารย์ชัดฝันนะ เล่าความฝันในไลฟ์สดได้ไหม
ไม่ได้ห้ามเล่าของหนูนี่ฝันยังไงก็เป็น หนูฝันถึงบริวารของพญานาคค่ะ
อาจารย์ชัดฝันนะแฟนเพจ ฝันเมื่อคืนเนี้ย
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย
เมื่อคืนเนี้ยฝันอาจารย์
ฝันดีหรือฝันร้ายจ๊ะ
เมื่อเมื่อตอนช่วงบ่ายๆเนี่ยกะว่าเดี๋ยวจะจะเล่าซะหน่อยพอดีนั่งโต๊ะอาหารทานข้าวพอดีก็เลยไม่ได้เล่า
ห้ามเล่าฝันค่ะอาจารย์
ไม่ก็ จะกะว่าจะเล่าให้พี่ๆน้องๆที่ที่ที่แนวฟัง
จ้ะ
นะครับว่าเออเราฝันแล้วจำได้ด้วยนะ เป็นเลขสองตัว เป็นเลขสองตัวเมื่อคืนนี้ฝัน ฝันจำตัวเลขได้ด้วย
อย่าบอกตัวเลขสิคะเดี๋ยวเอาไว้พิมพ์ให้
ฮะ
บอกตัวเลขเดี๋ยวไว้พิมพ์ให้แฟนเพจค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่าฝันว่า
ก่อนว่าเมียสวย
เขา
นะ
ฝันว่ามี ฝันว่าเขาเขียนให้ ฝันว่ามีคนเขียนให้เขียนให้ทีละตัวตอนแรกเขาเขียน
จำได้ไหมคะน่ะ
ตอนแรกเขาเขียนให้ก่อน เขาเขียนให้ก่อน เขาเขียนให้ก่อนอาจารย์
จ้ะ
เนี่ยเขาเขียนให้ก่อน
น้อง
เขาเขียนให้ก่อน
จ้ะ
พอเขาเขียนเขาเขียนเลขนี้ให้ก่อนแล้วก็เลยถามเขาบอกว่าเอ้าอันนี้มันมันก็เหมือนกับที่เป็น
อ่ะ
นั่น บ้านรถอะไรอย่างเงี้ยครับก็บอกอ่ะงั้นเอาเอาอันนี้ได้ไหมเอาอันนี้เขียนอันนี้หรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่อันนี้อันนี้
จ้ะ
เขาเขียนอันนี้
จ้ะ
เขาเขียนอันนี้ กับอันนี้
อ่า
เออ
แล้ว <laughs> อ่ะ
ตอนแรกตอนแรกบอกเขาว่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม เนี่ย เขาเขียนอันนี้เลขแรก
ค่ะ
แล้วก็เลขที่สองถามเขาว่าเขียนใช่อันนี้ไหม
ค่ะ
เขาบอกอันนี้เขาก็เลยเขียนให้
อ๋อ
เป็นเลขนี้ ในฝัน
อ๋อพี่ๆก็ช่วยกันตีนะคะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะ
เออ
เป็นการเล่าสู่กันฟัง
แต่เขาไม่รู้นะแต่แต่ในฝันเขาเขียนเลขเลขแรกคือเลขนี้
จ้ะ
เลขที่สองคือเลขนี้
จ้ะ
อ่ะ เล่าฝันอีกแล้ว เล่าแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกเนาะอ่ะ อ่ะอาจารย์ขาพร้อมเปิดไมค์ยัง เปิดไมค์ยังคะ
เปิดมายังคะเดี๋ยวดูดูก่อน เอาเอาเปิดแล้วสิคะอาจารย์ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ คนสวยคนดีมีที่นี่ที่เดียว
สวัสดีที่รักนะ หายไปนานมากคิดถึงกันไหมจ๊ะ วันนี้จะเอาสูตรสองตัวให้ครบสี่ชุดเลยไหม นี่ สี่เจ็ดค่ะ เจ็ดเก้าระวังกระดกเป็นเจ็ดหกค่ะ นะเน้นให้นะ นะคะ ทันไหม ทันไหมจ๊ะพี่จ๋า พี่พี่สายพี่สายพี่สายสาวจ๋าไม่ใช่รอเรือเก้าเก้าพี่สายสาวอยากได้นี่ใช่ไหมทอทงเก้าสิบเก้าค่ะอาจารย์ของอาจารย์ชัดเขาเขียนเป็นตัวมนๆเลยเห็นเป็นรอเรือไม่ใช่ค่ะทอทงเก้าสิบเก้าค่ะทูบใช่ไหมทูบที่ไปจุดเองใช่ไหมที่รักทอทงเก้าสิบเก้าค่ะเก้าสิบเก้าบาทค่ะที่รักค่ะนะคะ ขอบคุณฟ้าทลายโจรนะคะอาจารย์กราบขอบพระคุณมากค่ะ นะกล่องกล่องใจดีชื่นใจกันไหมจ๊ะที่รัก กล่องใจดีได้รับแล้วนะเกินหกร้อยการันตีไว้ที่หกร้อยอ่ะแต่ส่งไปประมาณสักเจ็ดร้อยกว่าบาทนะที่รักนะคะแต่ขายเท่าไหร่คะร้อยเก้าสิบเก้า ถือซะว่า เป็นของขวัญแทนใจนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามรับชมมาเป็นอย่างดีเลยนะคะนะคะอาจารย์เข้เป็นเพจบุญเนาะมีหลายคนหลายท่านบอกทำไมไม่ลุ้นทำแบบเป็นลุ้นอะเป็นกล่องลุ้นอะอะไรเงี้ยแต่อาจารย์เข้กลัวว่าแบบ เราเราอยากรักทุกคนเท่ากันนะนะณปัจจุบันเนี้ยนะ ก็เลยไม่ไม่กล้าทำแบบลุ้นค่ะที่รักนะคะอาจารย์เข้เป็นเพจบุญด้วยอ่ะ มันมันพูดยากเรื่องแบบเนี้ยที่รักนะ นะ คุณจันเขาก็บอกเขาตรวจทุกอาทิตย์โอ้น่ารักมากอาจารย์มีตังหัวแบบห่วงไหมมีจ้ะชื่นใจมากค่ะคุ้มค่ามาก